คุณสมบัติของผู้สมัครเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก มีอะไรบ้าง หมู่ตี๋มีคำตอบ ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามนะที่หลายคนถามเข้ามามากมายนะคุณสมบัติมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้หมู่ตี๋จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ต้องสำเร็จการศึกษานะครับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือม หก ปวช กศนนะครับนะเทียบเท่าม หก ได้หมดนะครับ ประมาณนี้นะ ข้อที่สองนะครับ เป็นชายไทยโสดนะครับ โสดนะครับไม่สมรสนะครับ ไม่ได้จดทะเบียนนะครับ นี่คือคำว่าโสด แต่มีแฟนมีอะไรได้นะครับ โดยที่ไม่ได้ใช่จดทะเบียนนะ ถ้ามีแฟนมีอะไรไม่จดทะเบียนถือว่าโสดนะครับ ไม่รับผู้ที่ต้องเข้าตรวจเลือกทหารกองประจำการ และผ่อนผันทุกกรณีนะครับ นะก็คือคนที่จะตรวจเลือกในเดือนเมษาปีหน้านะครับ ปีหกเจ็ดเนี่ยเขาจะไม่รับ หรือใครที่ผ่อนผันมา ก็ตามนะครับ จะมาสมัครเขาก็ยังเขาไม่รับนะครับนะ สามนะครับ ผู้สมัครต้องเป็นสัญชาติไทยทั้งบิดาและมารดานะครับ ก็คือบิดาเป็นสัญชาติไทย มารดาเป็นสัญชาติไทย หรือถ้าบิดารับราชการ เป็นสัญชาติไทยแต่รับราชการเป็นทหารนะครับ แต่มารดาไม่ใช่ อันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับใครที่สงสัยก็สามารถ inbox เข้ามาถามได้ หรือคอมเมนต์เข้ามาถามได้ ส่วนใครที่หมู่ตี๋ยังไม่ตอบอะไรก็ รอสักครู่เพราะว่ามันเยอะนะครับ เดี๋ยวหมู่ตี๋ไล่ตอบให้ทุกคนแน่นอนสัญญา ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หมู่ตี๋ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ